สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หลังจากมีเที่ยวมาก็มาขอเปิดประมูล Yellow Galaxy มุกทองนะครับ ก็สีสันตามนี้เลยครับ เปิดหนึ่งคู่นะครับ เปิดที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็บิดลงท้ายด้วยศูนย์แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับ ปิดวันที่ เจ็ด สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ ก็คือว่าปิดพรุ่งนี้นะครับ วันที่ เจ็ด เดือน เดือนเจ็ดนะครับ ก็เปิดนี่เลย Yellow นี่เลยครับ เป็นปลาประมาณสามเดือนฝ่าๆแล้วก็สีกำลังไหลนะครับ นี่ดูดูดูตัวผู้เครื่องบึ้มนะครับ ตัวเมียไข่บึ้บบึ้บเลยนะ ดูดูก็เปิดที่หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ บิดลงท้ายด้วยศูนย์แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับ ปิดวันที่ เจ็ด เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบ นะครับ สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ ผู้ชนะผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ แล้วก็หรือว่าลูกค้าเก่าที่เคยซื้อขายแล้วก็ติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะครับ นี่เลยอาเฟียวๆนี่เลยครับ นี่คือบึ้มๆนะครับ สีไหลกำลังไหลเลยนะ มุกทองครับ กาแล็กซี่มุกทองนะครับ ก็เลยว่าเรียกชื่อกาแล็กซี่คอปเปอร์นะครับ ก็น่านำไปต่อยอดแน่ครับ นี่ดูดูตัวเมียพองแต่ตัวผู้นี่คืออะไรพร้อมเหรอ <laughs> แต่ปลายังเด็กนะครับ ไม่หมักสีเอาก่อนนะ อย่าเพิ่งรัดนะครับ หรือรัดเลยก็ได้นะ นี่ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านชนะ แล้วโอนชนะปุ๊บปิดปุ๊บโอนตังมาผมก็ส่งเลยนะครับ นี่ความหล่อความเฟี้ยวฟ้าวนะครับ โอเค งั้นก็ขอให้สนุกในการประมูลนะครับ